สวัสดีค่ะวันนี้นะคะรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะจะเป็นในเรื่องของโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับความยาวนะคะที่มีหน่วยเป็นเมตรและเซนติเมตรนะคะนี้เรามาดูตัวอย่างวันนี้นะคะคุณครูเลือกตัวอย่างเนาะที่เป็นเกี่ยวกับการบวกนะคะดูกันนะคะการบวกยังไงเอ่ยนะคะโจทย์นะคะเขาจะมีโจทย์ปัญหามาให้โจทย์ปัญหาก็คือเรื่องราวเนาะเรื่องราวมาให้นะคะตะวันแบ่งเชือกออกเป็น2เส้น เส้นแรกยาว1เมตร20เซนติเมตรเส้นที่2ยาว95เซนติเมตรเดิมตะวันมีเชือกยาวกี่เมตรกี่เซนติเมตรนะคะ จากโจทย์นะคะเราต้องมาวิเคราะห์โจทย์ก่อนว่าโจทย์เนี่ยนะคะเขาให้อะไรเรามาเขากำหนดอะไรเรามานะคะสิ่งที่โจทย์กำหนดให้นะคะมาดูโจทย์เขากำหนดอะไรให้เรานะคะเขาบอกว่าตะวันแบ่งเชือกออกเป็น2เส้น เส้นแรกนะคะยาว1เมตร20เซนติเมตรนี่เขาให้แล้วนะคะ1ข้อมูลเชือกเส้นแรกยาว1เมตร20เซนติเมตรนะคะเส้นที่2ยาว95เซนติเมตรเขาให้มา2ข้อมูลเนาะนะคะ แล้วนะคะอีกส่วนหนึ่งนะคะ เขาต้องการให้เราทำอะไรนะคะก็คือสิ่งที่โจทย์ถามนั่นเองเนาะโจทย์เขาต้องการให้เราหาอะไรต้องการให้เราทำอะไรนะคะ เขาต้องการให้เราหาอะไรคะ ตะวันมีเชือกยาวกี่เมตรกี่เซนติเมตรก็คือเชือกเส้นที่ยังไม่ได้ตัดเนาะเส้นก่อนที่จะตัดเป็นเส้นที่1เส้นที่2นะคะนั่นคือสิ่งที่เขาต้องให้เราหาว่าก่อนที่จะตัดเนี่ย ความยาวของเชือกเนี่ยเขามีกี่เมตรกี่เซนติเมตรนะคะหนูก็เขียนเลยสิ่งที่โจทย์ถามนะคะก็คือเดิมตะวันมีเชือกยาวกี่เมตรกี่เซนติเมตรนะคะอันนี้คือการวิเคราะห์โจทย์เมื่อเราวิเคราะห์โจทย์ปัญหาแล้วเรามาวางแผนนะคะมันมีเชือกนะคะเส้นที่1กับเส้นที่2แสดงว่าข้อนี้ต้องทำไงต้องบวกกันถูกต้องไหมถึงจะได้ความยาวของเชือกก่อนถูกตัดถูกต้องไหมคะเมื่อเอามาบวกกันนะคะ ก็คือการนำเชือกมาต่อกันก่อนที่จะตัดเนาะอันนี้สมมุติว่ากรอบสี่เหลี่ยมอันนี้คือเชือก อันนี้คือความยาวของเชือกเส้นแรกนะคะ1เมตร20เซนติเมตรนะคะเส้นที่2เอามาต่อนะคะกับเส้นแรกนะคะเชือกเส้นที่2ยาว95เซนติเมตรเมื่อมาต่อกันนะคะก็จะได้ความยาวของเชือกนะคะที่เส้นเดิมเลยก่อนที่ตะวันเขาจะ ก่อนที่ตะวันเขาจะตัดออกเนาะเป็น2เส้นนะคะอันนี้ก็คือเป็นการวางแผนในการคำนวณซึ่งเมื่อเราวางแผนนี้ปุ๊บเราก็จะรู้แล้วเนาะว่ามันเป็นการบวกนะคะการแก้ปัญหามาดูส่วนที่3การแก้ปัญหานะคะเราก็จะเขียนเลยวิธีทำนะคะเขียนหน่วยให้ถูกต้องนะคะเชือกเส้นแรกยาว1เมตร20เซนติเมตรเชือกเส้นที่2ยาวเท่าไหร่คะ95เซนติเมตรตั้งให้ถูกนะคะให้ถูกหน่วยเนาะเดิมตะวันมีเชือกนะคะ ก็เอา20นะคะบวกนะคะหน่วยเล็กก่อนเซนติเมตรเล็กกว่าเมตรถูกต้องไหม นะคะก็เอานะคะ20บวก95 0บวก5ได้5ตั้งให้ตรงนะ2บวก9ได้11 1มีอะไรให้บวกไหมไม่มีนะคะลงมาเลยเป็น1นะคะเมื่อนะคะถึงตรงนี้แล้วหนูเห็นไหม เห็นอะไรไหม115เซนใช่ไหมคะทีนี้115เซนให้เราคิดอยู่เสมอเลยว่าเท่าไหร่100เซนติเมตรเท่ากับ1เมตรถูกต้องไหมตรงนี้115เซนติเมตรก็แบ่งออกเป็นเท่าไหร่ลูก100กับ15ถ้าไม่ใช่ไหมคะ100นี้มีค่าเท่ากับเท่าไหร่1เมตร ใช่ไหม15เซนยังคงอยู่ใช่ไหมคะอันนี้มี1เมตรไปบวกกับอันนี้อีก1บวกอันนี้อีก1รวมกันเป็น2ถูกต้องไหมคะ15ยังอยู่คงเดิมนะคะก็เป็น2เมตร15เซนติเมตรนะคะตอบเลยนะคะเดิมตะวันมีเชือกอยู่เท่าไหร่2เมตร15เซนติเมตรนะคะมาดูนะคะการตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบ การสมเหตุของผลของคำตอบนะคะเนื่องจาก95เซนติเมตรเนี่ยมันมีค่าเกือบ1เมตรแล้วถูกต้องไหม95เซนติเมตรอีก5เซนติเมตรเขาคือ1เมตรใช่ไหมคะมันเกือบเท่า1เมตรแล้วเมื่อนำไปรวมนะคะกับ1เมตร20ผลบวกที่ได้นะคะมันสมควรที่จะมีค่ามากกว่า2เมตรนะคะคำตอบนะคะดังนั้นคำตอบของเรา2เมตร15เซนติเมตรจึงเป็นคำตอบที่สมเหตุสมผลนะคะอันนี้นะคะจะเป็นวิธีการทำเนาะการทำโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับความยาวที่มีหน่วยเป็นเมตรและเซนติเมตรนะคะต่อมามาดูนะคะแบบฝึกหัดนะคะของเรานะคะจะอยู่ในหน้าของครูมีแต่เฉลยเนาะ นะคะ แบบฝึกหัดของ เรานะคะ จะอยู่ในหน้า 115 นะคะ วันนี้เนาะให้หนูทำนะคะ หน้า 115 115 ข้อนี้นะคะ ข้อนี้นะ โจทย์ เขาบอกว่า นลินปูอิฐบล็อกสนามข้างบ้านได้5เมตร80เซนติเมตรวันต่อมาปูได้อีก6เมตร30เซนติเมตรจนเต็มข้างบ้านพอดีสนามข้างบ้านของนลินนะคะยาวเท่าไหร่นะคะเมื่อได้โจทย์นี้แล้วหนูก็ต้องวิเคราะห์โจทย์โดยการที่ว่าโจทย์เขากำหนดอะไรมาให้โจทย์เขากำหนดอะไรคะนลินปูอิฐบล็อกสนามข้างบ้านนะได้5เมตร80เซนติเมตรนี่เขากำหนดมาให้แล้วเนาะ5เมตร80เซนติเมตรเขากำหนดอะไรไม่ให้มาอีก เขากำหนดว่าวันต่อมาปูได้อีก6เมตร30เซนติเมตรนะคะแสดงว่าเขาปู2วันถูกต้องไหมวันแรกได้5เมตร80วันที่2ได้6เมตร30ถูกต้องไหมสนามข้างบ้านของนลินเนี่ยเขาถามว่ายาวเท่าไหร่ใช่ไหมคะแสดงว่าโจทย์เนี้ยหนูต้องดูก่อนว่าลบหรือบวก อ่านจากโจทย์แล้วลบหรือบวก ข้อนี้ต้อง บวกถูกต้องไหมคะ เรารู้สิ่งที่เขากำหนดมาให้2อันแล้วเขาต้องการให้เราหาอะไร นะคะเขาต้องการให้เราหาอะไรหาว่าสนามข้างบ้านของนลินเป็นไงลูกยาวเท่าไรถูกต้องไหม ทีนี้หนูก็เขียนสิ่งที่โจทย์นะคะถามหรือโจทย์กำหนดเนาะก็คือสนามข้างบ้านนรินยาวเท่าไรนะคะเมื่อทำตรงนี้เสร็จแล้วก็มาข้อต่อมาเลยคือการวางแผนแก้โจทย์ปัญหานะคะหนูก็สมมุติเลยว่าข้างบ้านนรินคือรูปสี่เหลี่ยมถูกต้องไหมคะวันนี้วันแรกปูได้เท่านี้วันต่อมาปูได้อีกเท่านี้นะคะรวมแล้วสนามข้างบ้านของนรินเป็นไงคะ ยาวเท่าไหร่เนาะวาดภาพวางแผนมานะคะเมื่อวางแผนเสร็จแล้วปุ๊บหนูก็แสดงวิธีการทำแล้วก็ตอบนะคะตรงวิธีการทำเขียนเลขอาราบิกเนาะตรงตอบเขียนเลขไทยนะคะแล้วก็เขียนนะคะตรวจทานด้วยเขียนตรวจทานคำตอบให้เหตุผลนะคะว่า คำตอบที่เราตอบมาเนี่ยมันสมเหตุสมผลหรือเปล่านะคะเพียงเท่านี้ก็เสร็จแล้วเนาะสำหรับรายวิชานะคะคณิตศาสตร์เนาะ1ข้อนะคะแสดงวิธีแก้โจทย์ปัญหานะคะหน้า115นะคะ สำหรับรายวิชาคณิตศาสตร์ก็มีเพียง1ข้อค่ะสวัสดีค่ะ